พ่อจ๋าทำอะไรจ๊ะ
แกะยา
หักยาแกะยา
แกะยา
แกะยา เสร็จแล้วก็มาหัก แกะยาออกมาแล้วก็
เอาให้เป็นครึ่ง
มันเป็นเม็ดขนาดมันเป็นเม็ดอย่างนี้ใช่ป่ะ
ให้กินครึ่งเม็ด
แล้ว
กินครึ่งเม็ด
ก็หั
กินครึ่ง
กครึ่ง หักครึ่งให้เป็นอย่างนี้เพราะว่าจะต้องกินครึ่งเม็ด อ๋อเตรียมหักเอาไว้เวลาจะกินก็ค่อยหยิบง่ายๆใช่ป่ะ
ใช่ นี่มัน10 เม็ด10 เม็ดก็ได้20 วัน
แผงหนึ่งมี10 เม็ด แผงหนึ่งมี 10 เม็ดพอ
10 เม็ด ก็กินได้20วัน
กินได้20 วัน อ่าจ้ะ
เช้าหลัง
เช้าหลังอาหารหรือไง หลังอาหารอ๋อจ้ะ
หา แล้วก็หมอนแกะให้10
อืม
เม็ด
เดี๋ยวมันจะหักให้นะ
เป็น40 วัน <laughs> เป็น 40 วัน
<laughs> สองแผง40 วันใช่ป่ะ อืม
เป็น40 วัน แกะไปกินไหมครับ
หักไปเม็ดนึงแล้ว
ไม่ได้ หวานแกะ
เดี๋ยวหักต่อ
ก่อนให้ยาย
ตัดเหรอ
ตัด
ตัดเป็นไม่หมอน
มอนหัก
มันหักมันใช้มันหักเอา
หักได้เหรอ
มอนหัก ข้อแข็ง
จ้ะหักได้
อือหือเก่ง
นี่
มอนหักยายตัด
หักได้เปล่า
นี่ นี่ไงเป็นบี้เลย
เอาตะไคร้ตัด
เหรอนี่ไงแม่ทำให้ตา
ฮะ
ตะไคร้มาให้
แม่ก็ทำได้อ่ะ
นี่
อ่ะ ไหน เอายกแม่ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นมายกกรรไกรขึ้นมา
เอาไป มอนหักมันเดี๋ยวจะเล็บเสีย
เอออ่ะหักเออหักหัก
เดี๋ยวจะเล็บเสีย
อุ้ย โอ้โหโอ้ยตัดทีเดียวได้เลย
ตัดครึ่งแล้วแต่
ตัดทีเดียวได้เลย
ก็ตัดแม่ก็ทำอย่างนี้ให้ตา
เหรอ
มันมีครึ่งนี่
อ่ะยื่นมาดึง
ใช้เล็บมือไม่ได้เลยเล็บ
มันมีครึ่งนี่ไงมัน
เออ
มือมันไม่แข็ง
ไหน ไหน
มือไม่แข็ง
นี่มันจะมีครึ่งหนึ่งไง
อ๋อ
เนี่ย
เอาไม่ต้องโยกเอามันถาตาม
อ่ะหนึ่งสอง
อ่ะจ้า
หมอน
อ๋อ เป็นอย่างนี้
เอาตะไคร้เก็บไว้เอาตะไคร้
เป็นอย่างนี้เอง
เอ้ยได้กี่อันละ
เป็นอย่างนี้เอง
นี่ก็ได้กินไป40 วันนะเนี่ย
<laughs> ตาทำยายทำให้ยายให้ตาทุกที
ใช่ ได้แหละ ดูพ่อก็บี พ่อก็บีบี
รีบมา
พ่อก็บีบี
พอยัง
ยัง
อ่ะ
เออ
20 เม็ดก็ได้ 40 วัน้นะ
โอ
นี่
นี่ไงออกมาเป็นครึ่งเม็ด
แบ่งครึ่ง
อืม
เม็ดหนึ่งกินสองครั้งไง
ฮะ
2 วัน
เม็ดหนึ่งกินของวัน
อ๋อ
20 เม็ดก็ได้
<laughs>
40 วันนะเนี่ย
นี่
บางทีแกะครั้งเดียวนะอีก40 วัน
จ้ะ
ยายก็ต้องมาแกะอีก ยายจะต้องมาตัดหมดใกล้หมดนี่ก็
อืมอืม
อีก40 วัน
จ้ะ
ยายก็ต้องมาแกะ
เดี๋ยว